สวัสดีครับได้เวลาข่าวนอกลู่นะครับ Noklu ข่าวแรกไปที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลยครับ นี่เป็นบรรยากาศของงานไม้ดอกเมืองหนาวอำเภอภูเรือครับชื่อภาษาฝรั่งว่าภูเรือ Flower Festival ครับ ผู้คนไปเที่ยวไปชมกันมากมายครับถ่ายรูปกันไม่เบื่อครับถ่ายกันดอกไม้ ได้ทุกที่ทุกท่าทุกมุมครับสวยจริงๆ ในงานนอกจากดอกไม้สวยแล้วครับการแสดงบนเวทีก็สวยงามด้วยครับ ถึงพิธีเปิดอย่างเป็นทางการท่านผู้ว่าราชการจังหวัดวิโรจน์ จีวรังสรรค์กล่าวเปิดงาน และเพื่อให้บรรยากาศนั้นแม่เข้ากับเมืองหนาวแล้วครับพอกล่าวจบปุ๊บก็มีหิมะโปรยปลายลงมา ผู้ว่าก็รับมุกครับ หิมะโปรยลงมาก็หนาวสั่น บรรดาข้าราชการก็หนาวตามผู้ว่าไปด้วย ไปที่อำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมิกันบ้างครับ ที่โรงเรียนบ้านกันกงบ้านลี่สามัคคีบรรดาศิษย์เก่าครับจัดผ้าป่าไปทอดที่โรงเรียนหาเงินให้โรงเรียนเป็นทั้งทุนการศึกษาอุปกรณ์เสื้อผ้าชุดนักเรียนให้เด็กๆรุ่นน้องรุ่นหลาน นี่เป็นโรงเรียนเก่าแก่ครับลูกศิษย์ลูกหาจึงมากมาย ได้เงินเยอะทีเดียวครับ และนี่ครับถ้าหากว่าใครเป็นแฟนลูกทุ่งแฟนหมอลำคงจำเธอได้ หนูแดงพิมพาพรสิริ ศิษย์เก่าของโรงเรียนนี้ด้วยเหมือนกัน ดูนะครับ ได้เงินเยอะจริงๆแล้ววันทอดผ้าป่าครับมีรำวงย้อนยุคหาเงินเข้าโรงเรียน รอบละไม่ใช่ถูกๆครับ รอบละ100 บาททุกบาททุกสตางค์เข้าโรงเรียนทั้งหมด และมีจังหวะหนึ่งครับ ดูที่เก้าอี้ปรากฏว่า ไม่มีใครนั่งเก้าอี้เลยครับ ถามว่าหายไปไหน คำตอบก็คือไปรำวงย้อนยุคกันหมดเลยครับ ดูสิครับมืดฟ้ามัวดินเพราะโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆครับ บนเวทีนั้นพิมพาพรสิริครับ ร้องสดๆรำวงกันสดๆหน้าเวที อย่างนี้ปีหนึ่งมีครั้งเดียวเท่านั้น Noklu สุดท้ายไปที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาและสัปดาห์นี้ภาคเหนือของไทยยังหนาวอยู่นะครับ คนก็หนาวงูที่ฟาร์มงูแม่ริมก็หนาวด้วยครับ ดูนะครับลุงทุมซึ่งเป็นหมองูต้องเอางูเห่างูจงอางมาผิงไฟก่อนเปิดการแสดง ลุงทุมบอกว่าพออากาศเย็นมากๆงูจะนอนนิ่งครับไม่เลื้อยไม่ฉกเปิดการแสดงไม่ได้ ดังนั้นครับก่อนเปิดการแสดงก็ต้องมาผิงไฟก่อน
งูนี่มันหน้าหนาวนี่มันจะไงมันแบบมันจะแข็งตัวมันจะแข็งนะครับเราเอาผิงไฟหรือแบบว่า ตากแดดนี่ มันก็จะดีขึ้น
ทั้งงูเห่างูจงอางครับโอ้โหจงอางใหญ่จริงๆ
ต้องเนี่ยต้องสวยทั้ง
พอเลือดลมเดินได้ที่แล้วคราวนี้ก็เปิดการแสดงให้ฝรั่งชม ดูครับ ฝรั่งนั้นทั้งทึ่งทั้งเสียวครับ
มือใช่ งูเห่าทุกตัวนะมีพิษมีเขี้ยวอยู่จริงครับผม
บางจังหวะนี่แหมให้ดูภาพจะๆไม่ได้ครับอมหัวงูครับงูเห่าซะด้วย ดูภาพเบลอๆหน่อยก็แล้วกันครับ
Oh, put the cobra inside his mouth.
ว่าเห็นแล้วนี่เด็กๆอย่าทำตามเป็นอันขาด
ระวังด้วย
ในชีวิตพิษณุกลัวมากๆอยู่4อย่างครับงูหนูแมลงสาบและสุภาพสตรี พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ข่าวนอกลู่